โอเคครับกราฟซีแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นผลงาน Make to Order ของทางร้านนะครับ ลูกค้าสั่งทำนะ เข้ามาทางร้านแล้วก็เลือกแหวนปลอกมีดลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ขอให้เป็นทองคำขาวนะไซส์ที่ต้องการนะ ผมก็เสนอไปว่าฝังเพชรไหม เขาบอกว่าเขาไม่ฝังนะ ก็ขอเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นแหวนผู้ชายนะ แหวนแต่งงานเป็น แหวนสำหรับใส่วันที่วันทำงานนะครับ เพราะว่าถ้าใส่แหวนที่มีเพชรอยู่มันก็จะลำบากนะ ก็เอาอย่างนี้ง่ายกว่านะ ก็ดำรงชีวิตง่ายนะครับ ไม่มีเพชรมากวนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอ ไปออกงานก็จะเอาแหวนวงใหญ่แทนนะ ถ้าเป็นวันชีวิตประจำวันก็เอาวงนี้แทนนะ ก็ เดี๋ยวนี้เขาก็ ทำกันลักษณะแบบนี้นะ บางคนก็ไปซื้อแหวนทอง 965 นะ แล้วก็ไปชุบขาวก็มีนะครับ แบบสนุกแบบไหนทำแบบนั้นนะครับ แต่บางคนต้องการความแข็งแรงนะ อันนี้เป็น whitegold 18K นะ แข็งโป๊กเลยครับ ทนไม่บุบนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาอันนี้อยู่ประมาณ 7 กรัมกว่านะ 7.86 นะ 2 สลึงนิด 2 สลึงกว่านะ ถ้าเป็นสากลก็จะเรียก 4.5 มิลนะ กว้าง 4.5 มิล WhiteGold Classic Ring นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับงานชิ้นนี้นะ ท่านใดดูคลิปนี้นะครับ และอยากสั่งทำงานลักษณะแบบนี้นะ มีแหวนวงเก่ามาตีแลกนะครับ หรือแหวนวงเก่า แก้ไซส์อะไรประมาณนี้ หรือว่าจะเอาวงนั้นมารื้อทำใหม่นะ เปลี่ยนรูปทรงอะไรประมาณนี้ หรือให้ สร้างดีไซน์งานใหม่ขึ้นมาเลย ผมก็ทำให้ได้นะครับ ลอง add ไลน์นะครับ ด้านล่างนะ แล้วก็หรือเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะ เอาทางที่ท่านสะดวกนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์กับไลน์ด้านล่างนะครับ ลอง add มานะครับ หรือโทรมาถามรายละเอียดก่อนคร่าวๆนะครับ ถ้าอยากให้เห็นภาพชัดเจนก็ add ไลน์ง่ายสุดนะครับ add ไลน์มาแล้วก็ส่ง พิมพ์วัตถุประสงค์ของท่านมานะ ผมก็จะบอกรายละเอียดกลับไปนะ ถ้าทุกอย่างโอเค ท่านค่อย walk in มาทางร้านนะ ที่ร้านนะ แล้วก็วางมัดจำนิดหน่อยแล้วขึ้นงานนะ ส่วนมากงานจิวเวลรี่จะใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็เสร็จแล้วนะครับผมไม่นานนะครับ ถ้าเราสรุปแบบกันได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือผมฝากติดตามช่องนะ ร้าน Simple Jewelry and Stone ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์นะครับ ในทุกช่องทางที่ท่านเห็นนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกเพชรพลอยหรือว่ารูปทรงต่างๆของงานจิวเวลรี่มา ลงในช่องนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับผมเพื่อการเติบโตของช่องนะครับ สวัสดีครับ